กลับบ้านเรา รักรออยู่ กลับบ้านเรา รักรออยู่ สู่อ้อมใจ ของบ้านเก่า สู่ลำเนา ของบ้านเกิด
เนี่ยนะคะทั้งเป่าทั้งเต้นดวลกับเจ้าของเพลงได้สูสีนะคะเมื่อสมบัติ สิมหล้าค่ะหมอแคนเทวดาที่ตามองไม่เห็นต้องเป่าแคนนะคะเล่นเพลงกลับบ้านเราของพี่ปั่นไพบูลย์เกียรติค่ะก็ทำให้เพลงดังที่สนุกเนี่ยม่วนขึ้นไปอีกด้วยเครื่องดนตรีอีสานนั่นเอง ซึ่งพอจบท้ายเพลงนะคะนักร้องเพลงรักรุ่นใหญ่ก็ปิดท้ายด้วยการเนี่ยค่ะมาสวมกอดแล้วก็เรียกสมบัติ สิมหล้าว่าพี่อย่างให้เกียรติเพราะถ้าจริงๆนะคะถ้าวัดกันตามอายุแล้วเนี่ยคุณปั่นไพบูลย์เกียรติอายุมากกว่าสมบัติ สิมหล้าถึงสิบปีเลยแต่ก็ได้เห็นฝีมือของสุดยอดหมอแคนแดนอีสานมานานนะคะครั้งที่เคยไปถ่ายรายการด้วยกันเมื่อนานมาแล้ว เป็นบรรยากาศอบอุ่นนะคะในคอนเสิร์ตสืบสานดนตรีศิลปินพื้นบ้านจัดโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมค่ะงานนี้สมบัติ สิมหล้าก็ถือโอกาสโชว์ลายแคนชัดๆให้คนดูได้ฟังกันอย่างเช่นแคนลายรถไฟคุณผู้ชมเป็นยังไงลองไปฟังกันค่ะ
ไก่ย่างจ้าไก่ย่าง ติมหลอดจะติมหลอด โอเลี้ยงจ้าโอเลี้ยง หนังสือพิมพ์ครับหนังสือพิมพ์ครับ
เหมือนมากนะคะเหมือนอยู่ในสถานีรถไฟเลยนี่แหละค่ะแคนลายรถไฟของสมบัติ สิมหล้าที่ตรึงคนดูได้ด้วยเครื่องดนตรีแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นก็เล่าถึงการเดินทางด้วยรถไฟเห็นภาพเลยนะคะใช้แคนเนี่ยมาแทนเสียงคุ้นเคยในขบวนไม่ว่าจะพ่อค้าแม่ขายแล้วก็เครื่องจักรค่ะทั้งหมดมาจากการค้นหาลายแคนที่เหมาะสมแล้วก็ฝึกฝนจดจำจากหมอแคนรุ่นก่อนนี่เองนะคะฝีมือศิลปินมรดกอีสานที่ได้ชื่อว่าเป็นหมอแคนอันดับหนึ่งแห่งยุคและนานาชาติก็ยอมรับค่ะ
Bending in the breeze, bend with me, sway with me. When we dance, you got away with me. Stay with me, sway with me.
คือแคนมันไม่มีโน้ตอะไรลูกพ่อต้องจับเสียงไปเลยครับผมว่าระดับเสียงกลางหรือเสียงสูงหรือเสียงต่ำแค่ไหนเองจับไปเลยครับผมครับ
ความเชี่ยวชาญเหรอคะพ่อแบบอยู่ดีๆมาเล่นอาจจะยาก
ก็ เชี่ยวชาญนิดหนึ่งถ้าไม่เชี่ยวชาญก็ไม่ได้ลูก แต่หมอแคนทั่วไปคงไม่ได้นะลูกมันไม่ใช่ว่าพ่อยอพ่อดอกมันมันไม่ใช่ของง่ายนะครับยากเหมือนกันนะครับผมถ้าใครโปรเก่งก็เก่งไปเถอะมาเล่นตรงนี้ต้องปวดหัวเหมือนกันครับผม
เหมือนแกเป็นคนที่ มีความสามารถโดยที่ว่า ร่างกายยังไม่ไม่ครบอย่างคนอื่นนะแต่แกมีอะไรที่โดดเด่นขึ้นมาเนี่ยพี่ชื่นชื่นชอบมากเลย
At first I was afraid, I was petrified, kept thinking I could never live without you by my side. Then I spent so many nights just feeling sorry for myself. I used to cry, but now I hold my head up high and you see me, somebody new.
จัดเพลงมาหลายแนวมากเลยนะคะ เพื่อโชว์ศักยภาพเครื่องดนตรีแคนค่ะ แม้ว่าจะเล่นตามโน้ตสากลได้ไม่ทั้งหมด แต่ก็ไม่ยากเกินประยุกต์อย่างที่เห็นนะคะ นี่เลยเพลงอมตะ I Will Survive ร้องโดย Sheena The Voice ค่ะ มาดูเบื้องหลังการทำงานค่ะคุณผู้ชมอันนี้น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบก็คือพ่อสมบัติเนี่ยอ่านโน้ตไม่ได้เพราะว่าตาบอดตั้งแต่เกิดใช่ไหมคะ ได้คนนี้ค่ะ คุณโอดูบาดูเป็นศิลปินแล้วก็คนเบื้องหลังในฐานะ music director คอนเสิร์ตเนี่ยไปหาถึงที่บ้านที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ แล้วก็ใช้วิธีออกแบบเสียงร่วมกันค่ะ เลือกคีย์ที่จูนกับเพลงนั้นๆได้ แล้วก็ช่วยไกด์ให้เล่นเพียงโน้ตบางตัว ถ้าเสียงแคนไปไม่ถึง หลังจากนั้นค่ะก็อัดเสียงเอาไว้ให้หมอแคนคนดังเนี่ยซ้อมต่อด้วยตัวเอง ดังนั้นค่ะกว่าจะเป็นฟรีคอนเสิร์ตสุดประทับใจได้ทีมงานทุ่มเทไม่น้อยเลยนะคะ เพราะว่าอยากให้มีเวทีค่ะบันทึกการแสดงของศิลปินพื้นบ้านที่เก่งระดับแนวหน้า ซึ่งถ้าว่ากันตรงๆก็แทบไม่มีเวทีค่ะ เมื่อคอนเสิร์ตเชิงธุรกิจทุกวันนี้จำเป็นต้องดึงนักร้องในกระแสเพื่อความคุ้มทุน
สีทอง ส่อง ใส
มีโชว์เทคนิคยากๆอะไรต่างๆ แล้วก็มีมุกตลก เขาเป็นคนคุยสนุก แล้วก็แล้วก็สามารถเป่าเป็นเสียงอะไรอะไรแปลกๆ ตลกๆได้เยอะแยะอ่ะเราก็อยากที่จะให้คนได้ได้เห็นกัน อีกอันหนึ่งก็คืออาจารย์สมบัติเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของ นักดนตรีศิลปินต่างชาติเยอะมาก นะครับ ก็มีการแบบได้ไปเล่นต่างประเทศแต่คนไทยไม่ค่อยรู้จักเขาเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะนี่น่าจะเป็นแบบ น่าจะน่าจะเป็นโอกาสที่ดี เนื่องจากว่ามีการแบบออกอากาศทางโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วย
บ้านเราชอบอะไรที่มาเร็วไปเร็ว แต่ว่าไม่ได้ลงลึกไม่ได้ละเอียด ไม่ได้เห็นไปถึงแก่นจริง ๆ ว่าคนที่เก่งจริง ๆ จากเนื้อแท้เนี่ยเป็นยังไง บางทีคนที่เขาอยู่ไกลปืนเที่ยง อยู่ local มาก ๆ แต่เขาแบบเก่งอัจฉริยะเนี่ยแต่ไม่ได้เอาตัวเองออกมาอยู่ใน ไอ จี ในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ถูกลืมเลือนไป อันเนี้ยเราเนี่ยเป็นคนที่อยากจะมองให้เห็น แล้วก็ดึงเอามาในโอกาสที่เราทำได้
อยากจะให้มีอีกครับผม ถ้ามีเยอะพ่อก็ต้องมาเยอะ คือพอชอบ <laughs> มันสนุกดีแบบว่าเล่นดี
พ่อแล้วเราจะทำยังไงให้เวทีมันเยอะขึ้นดีคะพ่อ
ก็ต้องเล่นอย่างนี้เล่นแบบว่าเอาเอาหมอลำมาใส่บ้าง เป่าแคนเป็นแบบแนวหมอลำมาใส่บ้าง เขาเรียกว่าลำซิ่งนะ
ยังมีศิลปินรุ่นใหม่ร่วมเวทีนะคะ ทั้งตุล The Voice ค่ะ ไหมแพรสิริสาร แล้วก็เจี๊ยบวลัยพิพัฒน์เจริญกิจ คุณผู้ชมค่ะ สามารถย้อนดูบันทึกการแสดงได้เลยนะคะ ที่เพจศิลปะดนตรีกวีวัฒนธรรมไทย รวมถึงเพจไทยทิเก็ตเมเจอร์ด้วย จบคอนเสิร์ตนะคะ คนที่ได้กำลังใจไปเต็มๆ ก็ต้องคนนี้ค่ะ สุดยอดหมอแคนตาบอดพ่อสมบัติ สิมหล้า เพราะว่าจากที่เคยไร้งานจ้างในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ตอนนี้คุณผู้ชมงานโชว์กลับมาแล้ว สิบสอง งานเลยนะคะ ตามมหาวิทยาลัยแล้วก็คอนเสิร์ตหลายจังหวัดด้วย แรงกำลังมีค่ะ พร้อมมากๆที่จะเผยแพร่เพลงแคนต่อไป ฝากไว้เพียงว่าถ้าหากมีเวทีมากกว่านี้ก็คงจะดีมากเลยนะคะ
สู่อ้อมใจ ของบ้านเก่า